โอ้โห
เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้นะ ว่า พระแท้เนี่ยเวลาหยิบมาเนี่ย เขาจะมีมิติสังกติแขนขา หน้าตาแท้และสวยแพง แท้แล้วไม่สวย นะ ก็มีคนต้องการ อันนี้เป็นองค์อยู่ใน YouTube ผมตั้งแต่3 ปีแล้วมั้งได้มาเนี่ยน่าจะประมาณสัก10 ปี แต่เอามาบอกไว้ใน YouTube ในประมาณสัก3 ปี องค์นี้ต้องมี9 ปีอ่ะ
จอบเล็กที่แพงที่สุดในประเทศไทย คงงดงามมาก
คือจะได้ ถ้าเกิดว่าถ้าจะได้จอบพ่อเงินบางคาน ที่แบบมีหน้ามีตา แบบเนี้ย
2 ล้านต้องมีองค์นี้
สภาพนี้2 ล้านเหรอ จะมีใครขายไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิพี่ สวยซึ้งตึงใจครับสวยมีหน้ามีตาต้องมี 4-5 ล้านครับพี่สมหมายแท้ดั้งเดิมธรรมชาติสุดๆ
จะต้องบอกว่าพ่อเงินบางคานถ้า หน้าตา ติด แบบเนี้ย เราไม่ต้องคุยกัน อะไรมากมายเลย นะครับอันนี้คือต้องบอกว่าหยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูบางคานไม่ต้องไปดู พิมพ์ดูอะไรเลย เพื่อนๆหยิบพ่ออิ่ม หยิบพ่อห้องหยิบมาเทียบ เข้าใจง่ายเห็นไหมเพราะถ้าเกิดว่าเป็น8 กว่าเป็น9 กว่าเนี่ย ความเก่ามันคนละเรื่องถ้าความเก่า100 กว่าปีเป็นแบบนี้หมด อ่ะพอเวลาเก่าแล้วถ้าเก่าแล้วอ่ะตำหนิหรืออะไรอ่ะเข้ามาอัตโนมัติครับ ผมได้ปิดไลฟ์เร็วแน่ๆแหละครับ
บางคานงดงามจัง
เพราะเงินบางคานที่สังกติแขนหูตาจมูกเด้งขึ้นมาเนี่ย ผมพูดเลยนะทะลุ2 ล้านหมด
โอ้โห
องค์นี้เรียกองค์หัวใจทองคำ นี่
ลงกล้องลอยครับลงกล้องหน่อยครับอ๋อพี่ลีที่ลงเฟื่อง ได้เห็นองค์จริงแล้วบางคลาน
อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดูทีเดียวใจเย็นๆเอาว่าตอนเนี้ย เหลืออะไรสะเทือนใจพี่ๆเพื่อนๆกันอยู่บ้าง โอ้ยหาพระให้ไม่ทันหรอก พี่ๆจ๋า แล้วพระยอดนิยมมาเห็นมาคนอ่ะแย่งกันเก็บพระยอดนิยม
แค่ได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้วพี่ทวีไม่อยู่คิดถึงท่านวันนี้หน้าพระเด็กจริงยอมรับ